สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Motorbike and Travel ครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับ R1200 GS นะครับทั้ง GS ทั้ง GS Adventure นะครับมีคนสงสัยเทียบกับ Ducati Multistrada 1200 เป็นยังไงบ้างตัวไหนน่าเล่นตัวไหนเหมาะกับใครมาวันนี้ มีคำตอบให้ครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆไม่ได้เจอกันหลายวันเลยวันนี้ติดค้างกับเพื่อนๆคนหนึ่งที่ถามกันมานะครับว่า BMW R1200 GS นะครับหรือว่า GS Adventure นะครับ ถ้าเทียบกับ Ducati Multistrada นะครับ 1200 เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะวันนี้ผมจะเล่า ในมุมมองของผมนะครับต้องบอกว่าสิ่งที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นมุมมองของผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์แชร์แบ่งปันกันมาได้นะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วย ทั้งสองรุ่นนะเป็น Touring Adventure นะครับ รุ่นใหญ่ตัวใหญ่สุดของค่ายเลยที่เป็นในแนว Touring Adventure นะ ตอนนี้ ทั้งสองรุ่นออกตัวใหม่ล่าสุดมาแล้วซึ่งใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับตัว GS ก็จะเป็นตัว R1300 GS นะครับตัว Ducati ก็จะเป็น Multistrada V4S นะครับเข้าใจว่าเครื่อง 1260 cc นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ GS 1200 กับ Multistrada 1200 เนี่ยก็ผมก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่สุดนะคือไอตัว CC ที่มากขึ้นสำหรับตัวโมเดลใหม่เนี่ยมันก็เป็นแค่สิ่งที่ เปลี่ยนมาในตัวโมเดลใหม่เท่านั้นเองนะครับก็ยังเป็นตัวใหญ่สุดเหมือนเดิมนะครับ สองตัวเนี้ย เป็นสไตล์ dual purpose นะเป็น สไตล์ touring adventure นะครับทางดำก็ได้ทางดินก็ได้นะครับทั้งคู่ นะครับ โอเคสิ่งแรกที่ มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับของ2ตัวนี้ก็คือ character นะครับต้องบอกว่า BMW R1200 GS หรือ GS Adventure เนี่ย character มันจะไปในทางที่ เป็น Touring Adventure จ๋าๆหน่อยนะครับแต่สำหรับ Ducati Multistrada เนี่ยถ้าจะเทียบกับ GS ตรงๆเลยเนี่ยจะต้องเป็นตัว Enduro นะครับแต่ถ้าเป็นตัว Ducati Multistrada ตัว 1200S เนี่ย มันจะเป็นแนวแบบ Sport Touring ซะมากกว่ามันจะไม่ใช่ Adventure Touring นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย character ต่างกันอย่างชัดเจนถ้าเพื่อนๆชอบแนว Adventure Touring เนี่ยสำหรับฝั่ง GS เนี่ยมันตรงตัวอยู่แล้วมันแน่นอนนะครับ แต่สำหรับฝั่ง Ducati เนี่ยถ้าชอบแนว Adventure Touring เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเลือกตัว Multistrada Enduro นะครับตัวที่เป็นล้อหน้า 19 ล้อหลัง 17 ตัวที่เป็นล้อซี่ลวดนะครับ ถ้าเทียบGS กับตัว Multi Enduro เนี่ยเทียบชนกันตรงๆเลยนะครับล้อหน้า 19 ล้อหลัง 17 มีความเป็น Touring Adventure นะครับล้อซี่ลวดแบบ tubeless ไม่มียางในนะครับ สิ่งที่ผมสัมผัสได้ถึงความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยคือพละกำลังของเครื่องนะครับต้องบอกว่าถึงแม้เป็นเครื่องขนาด 1,200 ซีซีเท่ากันเนี่ยแต่ว่าพละกำลังของ เครื่องยนต์เนี่ย ต่างกันลิบลับเลยนะครับตัว BMW R 1200 GS หรือ GS Adventure เนี่ย มันจะ character เนี่ยมันจะไปในทางที่แบบเน้นความนุ่มนวล ความขี่ง่าย ความสมบุกสมบันลุยได้นะครับ ส่วน เจ้า Multistrada Enduro เนี่ยมันเน้นความ กระโชกโฮกฮากความแรงความมันความเถื่อนในการ ขี่นะครับความแรงต่างกันมาก GS เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ 125 แรงม้านะครับส่วน Multistrada เนี่ยตัว Enduro เนี่ย แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้าต่างกันมากๆเลยนะครับถ้าเทียบแรงม้าตรงๆเนี่ยตัว Multistrada เนี่ยจะไปชนกับตัว KTM ตัว 1190 Adventure R นะครับล้อ 19 ล้อ ตัว Adventure เฉยๆสิไม่ใช่เพราะว่า Adventure R เนี่ยล้อหน้า 21 ล้อหลัง 17 หรือ 18 จำไม่ได้อ่ะใกล้เคียงประมาณนี้นะครับอ่ะกลับมาที่ GS กับ Multi ของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ชอบความแรงเนี่ยผมต้องบอกว่า GS อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะว่าเรื่องพละกำลังเรื่องความแรงเนี่ยไม่ได้มากนะครับเรียกได้ว่าเป็นรถที่แบบมาแบบผู้ดีผู้ดี นุ่มนวล มีความแรงบ้างถ้าปรับโหมดเป็น dynamic แต่ว่า ไม่ได้แรงมากนะครับถ้าเทียบกับ Multistrada ตัว 1,200 Enduro เนี่ย 160 แรงม้าแรงมากกระโชกฮาก มีความมันขี่ตามรถสปอร์ตได้เลยนะครับ รูปทรงของ2รุ่นนี้มีความต่างกันอย่างชัดเจนนะครับตัว GS เนี่ยมันเป็น character ของมันอยู่แล้วมันจะเป็นทรงที่แบบ touring adventure บุก แนวลุยๆแนวแบบว่า เข้าป่าเข้าดอยอะไร ได้รูปทรงก็จะแบบเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยไม่ได้ถึงกับแบบ วัยรุ่นมากไม่ได้เน้นความสปอร์ตมากเน้นความ ภูมิฐานนะครับมีเหลี่ยมสันมีคม สวย ในมุมมองของคนที่ชอบสไตล์นี้นะครับ ส่วน Multistrada เนี่ยมันจะไปทางแบบ เน้นความสปอร์ตนะครับ เน้นความโค้งมน ความแรง สไตล์เครื่องเนี่ยมันจะแบบดุดันนะครับ เน้น คนที่ชอบความแรงความอัตราเร่งสูงๆนะครับ การลุยเนี่ยผมต้องบอกว่า คือ มัน น้อยคนแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกหรือเมืองไทยที่จะเอา Multistrada มาลุยหนักๆนะครับ คือผมไม่ได้บอกว่ารถลุยไม่ได้นะ คือรถมันทำมาไว้สำหรับลุยได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ชื่อเสียงหรือว่ากลิ่นอายหรือ ชื่อเสียงที่สะสมมานานแล้วก็ character ที่แบรนด์เขาพยายามผลักดันเนี่ยต้องบอกว่า ตัว BMGS เนี่ยเขามี GS Trophy มี GS Safari มีหลายรายการที่เขา ผลักดันแบรนด์ไปในทาง Adventure ในทางลุยในทางบุกเบิกนะครับ ส่วน Multistrada เนี่ย ด้วยแบรนด์หรือด้วย character หรือการโปรโมทอะไรต่างๆเนี่ยมันไปทางแนว รถ sport touring นะครับ เน้นเดินทางไกลลุยได้ในระดับหนึ่งนะครับ เครื่องแรงนะครับ คือ มันต่างกันชัดเจนมาก คือเพื่อนๆลองถามใจตัวเองดูว่า ชอบ ความแรงแนะนำให้ไป Multi ถ้าชอบรถแบบ ผู้ดีผู้ดีนุ่มนวล มา GS นะครับ โอเค ในความเห็นของผมนะครับณปัจจุบันนะคือ ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ให้เอา Multistrada มาลุยนะครับ เนื่องด้วย คือรถมันไปได้ แต่ว่าด้วยอะไหล่อะไรต่างๆ ด้วยจำนวนคนใช้งาน ด้วยราคาอะไหล่ต่างๆ เนี่ย ผมว่าตอนนี้ Multistrada เนี่ย อะไหล่แพงมาก คือ ต้องบอกว่าจริงๆ GS เนี่ย ถ้าไม่ได้มีคนใช้เยอะขนาดนี้ แล้วก็ไม่ได้มีอู่นอกเนี่ย อะไหล่ก็จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ แพงมากเหมือนกัน แต่ว่า ผมว่า Ducati ด้วย ราคาของแบรนด์อะไรต่างๆ เนี่ย มันอุปกรณ์อะไหล่แพงกว่านะครับ BM ก็ใกล้เคียงต่ำกว่านิดหน่อย แต่ว่า พอปัจจุบันนี้มันมีศูนย์อู่นอก เรียกว่าอู่นอกแล้วกัน พอมีคนขี่เยอะมันก็มีอะไหล่มีแลกเปลี่ยนมีของแต่งเยอะ มีอู่นอกเยอะ มีคนเก่งๆเยอะ มี คนได้ลองซ่อมนู่นซ่อมนี่เยอะ แล้วก็ด้วยความที่มันมี GS Trophy มันมีรายการแข่งขันต่างๆ ที่แบบ BM เข้าไปลุยเข้าไปร่วมเยอะ มันเลยทำให้แบบ อะไหล่ มันมาเยอะ ตอนนี้ผมต้องบอกว่าสำหรับเจ้า GS เนี่ย มันมีคนที่สามารถ มีอะไหล่ประกอบเป็นรถเป็นคันได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องเบิกศูนย์แม้แต่ชิ้นเดียว นะครับ มันทำให้จุดนี้ GS จะได้เปรียบในเรื่องของราคาอะไหล่ที่ถูกกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาขี่ไปถึงระยะเข้าศูนย์เปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนอะไหล่เนี่ย GS จะถูกกว่าแน่นอนนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบแนว touring แนววิ่งทางดำเนี่ย ไป Multi ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าชอบลุยชอบ ทางดำกะว่าจะเก็บไว้ใช้นานๆเนี่ย ผมว่ามา GS เนี่ย น่าจะตอบโจทย์มากกว่าในเรื่องของค่าดูแลในระยะยาวนะครับ ตอนนี้ ผมต้องขออภัยคนที่ชอบแบรนด์ Ducati ด้วยนะ คือจริงๆต้องบอกว่ารถ Ducati เป็นรถที่ ดีมากนะครับ แต่ว่าสำหรับเจ้า Multistrada เนี่ย ผมว่ามันมาผิดเวลา มัน คือด้วยชื่อเสียงของแบรนด์ Ducati มันไม่เคยสะสมมาในเรื่องของรถที่จะเอาไปลุยแล้วแบบ ลุยได้จริงๆ ถึกๆจริงๆ มันเขาสะสมมาในเรื่องของ รถแรงรถเท่นะครับ พอออกรถลุยมาสักคันนึงเนี่ย มันเลยไม่ได้รับการตอบรับที่ดีพอสมควรนะครับ แต่ปัจจุบันมันก็มีรถที่ตอบโจทย์เรื่องการลุยนะ ก็คือตัว Desert X เข้ามานะครับ ซึ่งผมได้ลองขี่แล้ว ก็พบว่า เขาทำรถได้ดีมากๆนะครับ แต่เรื่องแบรนด์เป็นอีกเรื่องนึง คือผมรู้สึกว่าตอนนี้ แบรนด์ Ducati เนี่ย คนจะเล่นเนี่ย มันจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนที่รักแบรนด์ถึงจะไปเล่นได้นะครับ เพราะว่า เรื่องของค่าอะไหล่ค่าดูแลราคาขายต่ออะไรต่างๆเนี่ย ผมว่า ช่วงนี้มันตกลงไปเยอะนะครับ ต่างจาก แบรนด์ BM ที่รถเขาเนี่ยมัน สั่งสมแบรนด์สั่งสมเหมือนรถสั่งสมประสบการณ์มา คนมัน เริ่มมีความเชื่อมั่นในแบรนด์ แล้วมันมีรายการลุยๆ แล้วคนมันเชื่อว่ารถ มันถึก ทนไปได้จริงอ่ะ มันเลยทำให้ค่าย BM เนี่ยมันยังขายดีอยู่ ราคามือสองมันไม่ตกมากนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นความคิดเห็น ส่วนตัวของผมล้วนๆจริงๆนะครับ เพื่อนๆต้องลองชั่งใจดูว่า โอเค ชอบความแรงชอบแนวเท่ๆ ขี่เท่ สาย sport touring เนี่ย ผมว่า Ducati Multistrada น่าจะตอบโจทย์มากกว่าในเรื่องความแรงนะครับ ส่วนใครที่ กะเก็บไว้ใช้ยาวๆ ไม่เน้นความแรง เน้นความสะดวกสบาย ความ ภูมิฐานเนี่ย BMW GS ผมว่ายังได้เปรียบอยู่ และในหลายๆเรื่องนะ ผมว่าช่วงล่าง GS ก็ยังตอบโจทย์สำหรับถนนประเทศไทยมากกว่านะครับ เครื่องยนต์ก็ ความรู้สึกว่ามีความร้อนน้อยกว่าเรื่องของ balance ที่เครื่องบ็อกเซอร์อยู่ต่ำก็ คุมได้ง่ายกว่านะครับ Ducati จะเป็นเครื่องสูบ V เนาะเครื่องสูบ V สำหรับตัว 1,200 นะครับ มันก็จะ feel คล้ายๆกับ คล้ายๆมันดีกว่ารถสูบตั้งนิดนึงนะครับ balance มันดีกว่า แต่ว่ามันก็ มีความหนัก มีความรู้สึกว่ามันหนักกว่าเจ้า GS อยู่พอสมควรนะครับ โอเค อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมก็คิดว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยยังไงก็ ยินดี รับคำติชมนะครับ ถ้า ข้อมูลใดผิดพลาดไปต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปต่างๆในช่อง Motorbike and Travel ของผมมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ก็จะหาความรู้ที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆมาคุยมาแบ่งปันให้ฟังเรื่อยๆ หรือว่าถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับ บางทีตอบได้ก็จะคอมเมนต์ตอบเลย แต่ว่าบางทีต้องอธิบายยาวเนี่ย ผมก็จะมาอัดคลิปอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบนี้แหละนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ